ปิดทองหลังพระ หน้าพระ ชนะซึ่งความลุ่มหลง ผู้เพียรปฏิบัติ รู้ชัดปลดปลง อยู่อย่างมั่นคง มุ่งตรงทางควร ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง บรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับค่ำวันนี้นั้นเป็นค่ำของวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ส่งเสริมเติมแต่งในเรื่องของคุณงามความดีไว้ ด้วยว่ายามเช้าเราตื่นขึ้นมาพร้อมลมหายใจ ในวันใหม่เราก็ต้องไขว่คว้าไว้ซึ่งทางที่ถูกที่ควร เพราะว่าบางคนก็หมดโอกาส เพราะชีวิตหนึ่งเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ จะล้มหายตายจากไปวันไหน มันก็เกิดได้ทุกที่ทุกเวลา ในส่วนต่างๆที่เรานั้นดำเนินชีวิตไปตามวิถีแต่ว่าที่สุดของชีวิตนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าตรงไหนจะเป็นที่ที่เราจะต้องลับลา ฉะนั้นในเมื่อยามเช้าตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยลมหายใจอย่างนี้ก็ นะไขว่คว้าไว้นะซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์นะทำชีวิตให้มีคุณค่า นะมุ่งมั่นเจริญในทางสัมมานะเพื่อพบในส่วนของปัญญานำพาเรานั้นพ้นจากการเวียนว่าย หรือพ้นภัย เจ้าวันนี้ก็เหมือนกันนะปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เช้าสายบ่ายแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยว่าง ก็จึงได้กำหนดว่าเอาละคืนนี้นะมีโอกาสได้บรรยายให้ญาติโยมได้ฟังก่อนนอนบ้าง นะจะได้นะมีจิตที่ผ่องใสได้ฟังธรรมะก่อนนอนซะแล้ว นะหลับได้อย่างสบายใจบางท่านเองก็ตั้งแต่ขอนอบน้อมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะก็คงจะหลับไหลบางคนก็แค่อารัมภบทก็หลับแล้วแค่รู้ว่าวันนี้ขอได้ยินเสียงเท่านั้นเองเป็นพอ นะนั้นถือว่าฟังเสียงธรรมะแล้วก็ นะชำระในส่วนของความขุ่นเคืองได้ นะฟังเสียงธรรมะซะแล้วก็ก่อเกิดความอิ่มเอมในหัวจิตหัวใจ นะฟังเสียงธรรมะแล้วเกิดความผ่องใส นะทำจิตใจของตนเองให้อิ่มเอมไว้ นะแล้วก็หลับไปอย่างมีความสุข นะนั่นก็เพราะว่าเราอิ่มในบุญ วันนี้จึงได้ยกคำโครงประพันธ์ว่าปิดทองหลังพระหน้าพระ ชนะซึ่งความลุ่มหลงผู้เพียรปฏิบัติรู้ชัดปลดปลง อยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควร ที่ปรารภอย่างนี้ก็เพราะว่านะวันนี้เข้าไปกราบองค์หลวงพ่อสำเร็จ นะพระพุทธประธานในอุโบสถ ของที่วัด นะซึ่งก็กราบทุกครั้งที่เข้าไปก็อธิษฐานจิต นะได้ชมพระพักตร์นะที่กำลังได้ ทำการปิดทองอยู่ในขณะนี้ รวมถึงในส่วนของทั้งองค์พระนะจะให้อารามให้งดงามมากมีก็ต้องปิดทองให้ครบถ้วนทุกที่ทั้งด้านหน้าพระหลังพระให้ดี ก็จึงมีความงดงาม นั้นก็เลยมาเป็นคำโครงประพันธ์ว่าปิดทองหลังพระหน้าพระ ชนะซึ่งความลุ่มหลง ผู้เพียรปฏิบัติรู้ชัดปลดปลงอยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควร บางคนก็บอกว่าปิดทองหลังพระไม่มีใครรู้ นะก็เลยไม่อยากจะปิดนะเพราะว่าไม่มีใครดูไม่มีใครเห็น บางคนก็บอกแม้ปิดทองหน้าพระแหมก็จะดูว่า นะก็เกิดความร่มเย็นแถมมีคนเห็นนะบางทีก็ถือว่า นะเป็นหน้าเป็นตา นั้นในทั้งสองส่วนนั้นเนี่ยมีความจำเป็นทั้งหมดนะส่วนหน้าพระก็จำเป็นส่วนหลังพระก็จำเป็น จึงจะงดงามได้ในส่วนนี้ คนเราก็เหมือนกันธรรมะที่ปรารภนะให้เราเข้าใจในวิถีว่าชีวิตหนึ่งเนี่ย เราจะไปซ่อนตัวซ่อนตนจะไปหลบทำความดีมันก็ไม่ใช่ เรื่องความดีมันมีทั้งต่อหน้าแล้วก็ทั้งในส่วนของลับหลัง เราเองต้องทำความเข้าใจ ว่าทำได้ทั้งหมดทั้งมวลคุณโยมไอ้เรื่องที่ควรออกหน้าก็ต้องออกหน้าไว้ ไอ้เรื่องที่ควรสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ต้องสนับสนุนเบื้องหลังไป มันมีทั้งสองส่วนด้วยกัน งั้นธรรมะของพระศาสดาเนี่ยเป็นธรรมะในทางสายกลางก็แปลว่ามันดีทั้งนั้น ไม่ใช่สุดโต่งไปข้างหนึ่งข้างใด เราจะไปกล่าวโจทย์กันว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่เหมาะนะมันก็ไม่ใช่ส่วนนี้ นั้นที่สุดแล้วมันดีทั้งหมด นะส่วนใดที่เราจะต้องออกหน้านะทำซะก่อนเลยเป็นตัวอย่างซะก่อนเลยนะนี่อันนี้แหละโสภา หรือส่วนใดที่เราต้องเป็นผู้สนับสนุน ไม่จำเป็นต้องออกหน้า นะเราก็ถือว่าผลักดันนะเห็นคนที่เขาเหนือกว่าเก่งกว่าหรือดีกว่าหรือมาเหมาะควรกว่าก็ผลักดันสนับสนุนไป ฉะนั้นนี่คือชนะซึ่งความลุ่มหลง ไอ้หัวใจตรงนี้แหละเป็นตัวที่สอนเราให้รู้จักปลดปลง ผู้ปฏิบัตินั้นเนี่ยเขาไม่ยึดแล้ว นะว่าจะเป็นในส่วนไหน จะมีหน้าตาจะไม่มีหน้าตาเช่นไรนะท่านก็รู้สิ่งใดควรสิ่งใดควรที่จะทำเช่นไร นะท่านก็จะต้องวางแผนไว้ แล้วก็มุ่งมั่นทำ ฉะนั้นผู้เพียรปฏิบัติรู้ชัดปลดปลงนี่หมายความว่าอะไรที่มันจำเป็นต้องทำก็ทำ อะไรที่ต้องสนับสนุนก็สนับสนุน ไม่จำเป็นจะต้องมีชื่อเสียงเรียงนามเสมอไปไม่จำเป็นต้องประกาศก้องให้คนทั้งโลกรู้เสมอไปในเรื่องคุณงามความดีที่เราทำเพราะ มันก็เป็นเรื่องที่เขารู้อยู่แล้ว นะสืบสาวเล่าความมาหรือเราเรื่องมาต่างๆนานาเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วใครเป็นผู้ดำเนินงาน ในส่วนนี้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทีเหมือนลูกเราเนี่ย ไปได้ดิบได้ดีเขาต้องถามพ่อเป็นใครแม่เป็นใครเห็นไหมเรานี่ฝ่ายสนับสนุน แต่ถ้าเราไปอวดสรรพคุณมากนะว่าเรานี่คอยค้ำจุนบางทีถ้าเกิดลูกหลานเลวเป็นไง นะแทนที่จะคอยสนับสนุนเกิดลูกหลานเลวแล้วก็แหมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยออกตัวแรงซะเหลือเกิน นะบางคนก็ลูกฉันดี นี่ออกหน้าแรงไป นะพอถึงที่สุดแล้วไปทำร้ายไปทำลายชีวิตคนอื่นเขาเนี่ยก็เสียหาย เราก็ต้องระวังข้อนี้ ฉะนั้นในเรื่องของนะการที่เรานั้น นะใช้ชีวิตไปตามวิถี ว่าผู้ปฏิบัตินั้นก็จะชัด นะในวิถีว่าเราจะเดินทางเนี่ยนะไปสู่ปลายทางในโลกนี้เนี่ยก่อนจะลาลับเนี่ยเขาจะต้องทำอะไร เหมือนบุญบุญกุศลทั้งหลายก็มีทั้งในส่วนที่เราต้องทำให้เขาเห็น แล้วก็มีทั้งส่วนที่เราร่มเย็นก็คือสนับสนุนได้ แต่ส่วนไหนที่เราสมทบส่วนไหนที่เราเติมเต็มเราก็ทำไปไอ้ส่วนไหนที่เราเห็นว่าสมควรเราก็ออกหน้าให้ อย่าเป็นทั้งหลักชัยเป็นทั้งผู้สนับสนุนให้ทั้งสองอย่างควบคู่กัน ฉะนั้นอยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควรคือตรงนี้ เนี่ยเพราะอะไรที่มันเป็นไปเนี่ยจะไปสุดโต่งข้างหนึ่งข้างใดเนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะไม่มีชื่อฉันแล้วฉันไม่ทำหรอก อย่างนี้ก็เสียหายก็เลยไม่ได้ทำสักทีเพราะรอชื่อ ก็รอไปจนตายเพราะเหตุผลคือบางอย่างไอ้ชื่อทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยมันเป็นของที่สมมติขึ้นมาไม่จีรังยั่งยืนอะไร รอเวลาไปก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักที แต่บางคนเขาไม่ได้สนใจเห็นสมควรว่า สามัคคีก็สามัคคีไปจะมีชื่อไม่มีชื่อจะออกชื่อไม่ออกชื่อก็ว่าไปเขาก็ทำเต็มที่ เห็นสมควรว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาก็ทำประโยชน์ให้เต็มที่ตามที่เขามีกำลัง อย่างนี้เขาก็ร่มเย็นเป็นสุข มีความภูมิใจ งั้นการสอนลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยหรือการที่จะบอกกล่าวเล่าความ ว่าบางเรื่องนะเราก็ต้องนำหน้า บางคนก็จะนะรอให้เขาเปิดก่อนนะตนเองค่อยตามนะค่อยพิจารณา นะสรุปบางทีก็หมดโอกาสที่จะได้ไขว่คว้าเพราะอย่างที่ว่านะใครที่ทำก่อนเขาก็ได้ก่อน เราก็เลยพลาดไป นะบางอย่างก็ ไม่ได้มีโอกาสได้ทำงั้นรอเวลานะจนกลายเป็นว่า ช้านะหมดโอกาสไม่ทันเขา นะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเข้าใจ นะในวิถีทำชีวิตของเราให้มันบางเบาไปจากความลุ่มหลงทั้งหลาย นั้นเรื่องของชื่อเสียงมันไม่จีรังยั่งยืนเราก็ต้องดูเหตุปัจจัย นะว่าเราเห็นแล้วตรงนั้นทำได้ตรงนี้ทำได้แต่ตรงนี้สนับสนุนได้ตรงนั้นไม่เป็นไร เราก็บริหารจัดการไปอย่างนี้นะก็สบาย ไม่ร้อนรน งั้นคำว่าปิดทองหลังพระหน้าพระเนี่ยแม้กระทั่งความเป็นพระเองนะ ก็ไม่จำเป็นที่เราต้องรอคอยบางคนบอกเดี๋ยวฉันเป็นสมภารก่อนแล้วถึงจะขยัน ฉันเป็นสมภารก่อนฉันจะมุ่งมั่นนะไปอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นสักทีเพราะสมภารนั้นเขาก็มีจำกัดจำนวนไว้วัดหนึ่งมีเพียงแค่หนึ่งเดียว เนี่ยฉันมัวแต่รอให้ได้ตำแหน่งก่อนที่จะทำความดี อย่างนี้เสียหาย แต่ถ้าเราเองนะขยันขันแข็งดูแลนะแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้บริบูรณ์สมบูรณ์ไว้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งอะไรก็สามารถทำความดีได้เต็มที่ แต่ฉันอยู่เป็นฝ่ายสนับสนุนซะแล้วเนี่ยสุขี นะแล้วที่สุดแล้วเขาก็ต้องถามไถ่อยู่ดีว่าอ้าวไอ้ตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงทำไมมันถึงสะอาดสะอ้านจังอ๋อพระรูปนั้นท่านกวาด อ๋อพระรูปนี้ท่านถู นะพระรูปนู้นท่านดูนะท่านคอยบริหารจัดการให้นี่ พอถึงที่สุดแล้วมันจะรู้เองคุณโยมถึงแม้เราไม่จำเป็นต้องประกาศกล้องนะประกาศในเรื่องชื่อเสียงให้มันเกรียงไกลแต่ว่าด้วยคุณงามความดีด้วยผลงานที่เรากระทำไว้เนี่ย เดี๋ยวมันก็สะท้อนย้อนให้เห็นชัดเจน และนี่คือปิดทองหลังพระหน้าพระ ไอ้ส่วนที่ต้องออกหน้าก็ต้องออกหน้า ทำให้เขาเห็นเย็นให้เขาสัมผัส เนี่ยไอ้ส่วนที่อยู่เบื้องหลังก็สนับสนุนตรงนั้นยังขาดตกบกพร่องก็เติมเต็มไว้เนี่ยไม่ใช่ทอดธุระ ไม่ใช่ไม่ใส่ใจไม่ใช่ว่ารอเวลาฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่มีผลประโยชน์อะไรก็เลยไม่ทำสักที อย่างนี้อันตราย งั้นคำว่าชนะซึ่งความลุ่มหลงนี่คือผู้ที่เขาทำได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังเนี่ยอันเป็นคุณงามความดีคำพูดคำจาความคิดความอ่านกิริยาอาการทั้งหลายเนี่ย อันนี้แหละนะสามารถชนะความลุ่มหลงในการที่จะยึดว่าจะต้องมีเงื่อนไข อย่างนั้นก่อนอย่างนี้ก่อน นะถ้ามีเงื่อนไขซะแล้วเนี่ย ก็เสียหายแล้ว นะเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนเรื่องบุญนะ แต่ถ้าเงื่อนไขมากมีนะต้องอย่างนั้นก่อนต้องอย่างนี้ก่อนถึงจะมาว่ากันเรื่องบุญมันก็ไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์ของบุญอย่างแท้จริง ฉะนั้นบางอย่างตัดสินใจเห็นสมควรก็อ้าว ทำ นะตามความสมควรตามความเหมาะสมตามกำลังของเรา เห็นสมควรว่าเราทำได้แล้วก็ทำไว้ นะเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ถ้ามันเห็นไม่สมควรเราก็เว้นนะอยู่นิ่งเฉยสงบวางนิ่งไว้ มันก็อยู่ดังนะพอดี อะไรที่มันเกินกว่าในวิถีเราก็ดูให้มันอยู่ในความพอดีเท่านั้นเป็นพอ ดังนั้นความปลดปลงมันเกิดขึ้นทุกเวลา ถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาเราจะรู้ ว่าเรานั้นเนี่ยจะประพฤติปฏิบัติในรูปแบบไหน ดังนั้นบางคนก็บอกว่าถ้าไม่ได้หน้าได้ตาได้ชื่อได้เสียงฉันไม่ทำอะไร กับบางคนก็บอกว่าฉันไม่ออกหน้าออกตาอะไรฉันจะอยู่เบื้องหลังตลอดไปไม่มีใครรู้เลย ทั้งสองอย่างนี้ก็คือสุดโต่งทั้งคู่เลย ฉะนั้นบางอย่างที่จะว่าอยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควรก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันสามารถ ทำได้ทั้งสองส่วนในส่วนที่ว่าเนี่ยจำเป็นต้องทำเป็นตัวอย่างจำเป็นต้องเริ่มต้น ดำริ ให้เห็นชัดเจนก็ต้องทำไว้ พอมันออกหน้าออกตามันเริ่มต้นซะแล้วเดี๋ยวมันมีผู้ตามไป ความสำเร็จใดๆมันก็เกิดขึ้นได้เพราะมันมีตัวตนที่ชัดเจน เหมือนกัน ในทางผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ทำไมเราจึงเห็นว่าพระอรหัตผลในสมัยพุทธกาลเนี่ย ถ้าท่านเป็นพระอรหัตผลแล้วเนี่ยทำไมท่านไม่หนีไปวิเวกทำไมท่านยังออกมาแสดง นะในเรื่องของนะการแสดงธรรมนะหรือแม้กระทั่งการที่น้อมนำประโยชน์ทั้งหลายสู่ชาวบ้านชาวเมืองข้ามประเทศกันมายาวไกล ทั้งที่ท่านเองก็ไม่มีอะไรที่ท่านต้องไปนะพะวงในเรื่องของความเป็นเจ้าของหรือตัวตนของท่านเองแล้วเพราะไม่มี ดังนั้นท่านก็ออกมาทำประโยชน์ เห็นไหมไม่จำเป็นจะไปบรรลุธรรมแล้วก็สงบร่มเย็นหายวับไปไม่ใช่อย่างนี้ ฉะนั้นในยุคปัจจุบันถ้าเราเห็นพระปฏิบัติชอบปฏิบัติดี ท่านก็จะดูวิถีว่าสิ่งใดที่ท่านควร นะที่ท่านจะต้องชี้ต้องแนะต้องนำท่านก็ทำนะทั้งที่เป็นแบบอย่างด้วยแต่ท่านก็ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณก็ใช้ชีวิตแบบปกตินี่แหละ นะไปตามนะคนทั่วไปธรรมดาธรรมดาแต่จิตใจของท่านนั้นล้ำค่านะเพราะว่ากิเลสไม่มีแล้วนะไม่หลงเหลือแล้ว นะเป็นอย่างนี้ นะฉะนั้นคนไม่รู้หรอก นะว่าใครเป็นใครใครจะปฏิบัติชอบปฏิบัติดีเพราะเราเห็นแต่เฉพาะเพียงแค่เจอหน้าเจอตาแค่นี้ ไอ้เรื่องนะเบื้องลึกเบื้องลับเบื้องหลังเนี่ยมันยากที่เราจะเข้าถึงเพราะมันเป็นเรื่องของใครของมัน อีกอย่างก็เป็นเรื่องของท่านด้วยไม่ใช่เรื่องเรา นะท่านจะดีจะร้ายจะชั่วจะเลวก็เป็นเรื่องของท่านเพราะว่าเราไม่ได้ไปดีไปร้ายไปชั่วไปเลวกับท่าน มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันคนละส่วนกันตรงนี้ถ้าเราไม่แยกแยะซะแล้วเนี่ย อันตรายเกิดมีบางคนก็หลงไปเอ้า สรุปเราเป็นเหมือนท่านหรือนะก็ไม่ใช่ งั้นเราเองก็ต้องรู้ตนเองว่าเราก็อยู่ใน นะวิถีแห่งความพอดีนะแล้วก็ปฏิบัติชอบปฏิบัติดีของเราไปมันก็คนละเรื่องกัน ฉะนั้นกรรมใครก็กรรมมันว่างั้น นั้นพระอรหัตผลในสมัยพุทธกาลจึงออกมาแสดงธรรมกันมากแล้วก็เผยแผ่พระศาสนากันมาก นะด้วยความตั้งใจที่จะให้พระศาสนานั้นอยู่ยงมั่นคงไว้ ตราบเท่าที่มีโอกาสก็ทำไว้เต็มที่ ดังนั้นในเรื่องที่ต้องออกหน้าก็ต้องออกหน้าอย่างที่บอก นะก็ต้องทำ นะให้เกิดความสุขความสวัสดี แด่นะบุคคลทั้งหลายที่มี นะฉันจะไปหลีกเร้นหนีไปซ่อนตนซ่อนตัวอยู่ไม่มีใครรู้เลยมันก็เสียโอกาสไป นะแต่ส่วนหนึ่งที่ต้องคอยสนับสนุนอย่างที่บอกนะส่งคนฝีมือดีส่งยอดฝีมือ นะก็ต้องส่งออกไปนะเราเองจะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เหนื่อยตายกันเยอะ ก็ต้องคอยนะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะฉะนั้นต้องให้โอกาสคนนะคนเก่งเขาได้แสดงนะฝีไม้ลายมือ นะเขาก็จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังฝ่ายสนับสนุนนั้นเนี่ยก็มีความสุข เช่นเดียวกัน นะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยเราเห็น นะความเป็นไปเนี่ย เราจะรู้เลยว่าโอ้ถ้าเราตั้งอยู่ในความดีเนี่ยนะมันก็ยั่งยืน ดังนั้นการทำความดีนั้นมันมีทั้งสิ่งที่ต้องทำแล้วก็แสดงออกให้เห็นชัดเจน ก็ต้องทำไว้ ไอ้ส่วนที่จะต้องคอยสนับสนุนหรือแม้กระทั่งบางอย่างเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ คนนั้นคนนี้เขาได้ทำในส่วนที่เขาชอบ เราก็สนับสนุนดูแลความเรียบร้อย คอยค้ำจุนรวมถึงบางทีต้องออกทุนด้วยนะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องออกชื่อออกเสียงอะไร เหมือนกันเนี่ยถ้าวันหนึ่งอาตมาภาพเห็นฝีไม้ลายมือ พระสงฆ์รูปใดที่มีความเหมาะควร ในเรื่องของ การนำเสนอในด้านต่างๆไม่ว่าจะเก่งด้านนั้นด้านนี้หรือด้านใดเราเองมีโอกาส เราก็สนับสนุนให้ ไปแสดงในเรื่องของเนื้อหาสาระเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเด็กนักเรียนเราก็รู้ทันทีว่าพระรูปไหนเหมาะควรเราไม่ใช่จะต้องไปนั่งถือไมค์อยู่ตลอดเวลาเหนื่อยตายคุณโยม งั้นความเก่งความสามารถเขามีแตกต่างกันไป เราแค่รับ นะเป็นสะพาน แล้วก็บริหารให้ นะเท่านี้ อย่างสมัยก่อนเขามีกองงานเลยนะพระเองก็จะจัดสรร จองคิวกันเลยนะว่ากลุ่มนี้ นะผู้ที่มาบรรยายด้านนั้นด้านนี้เขามีฝ่ายปกครองด้วยนะพระแต่ละรูปเขาก็จะมีฝีไม้ลายมือที่แตกต่างกันไป นะฝ่ายประถมวัยก็จะมีพระที่เก่งในเรื่องการเล่านิทาน ก็ให้ท่านเบิกบานสนุกสนานตรงนี้ เราเองก็บริหารอยู่เบื้องหลังเครื่องเสียงเราก็จัดสรรให้ดี งานออกมาเรียบร้อยได้ดีเราก็ภูมิใจเพราะเราเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นสะพานบุญ เนี่ยฉะนั้นถ้าเราไปคว้าไมค์เล่นออกหน้าออกตาอย่างเดียวเลยก็แหมเสร็จเลยคนเดียว นะภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ย นะมันมีทั้งผู้อำนวยการสร้างมีทั้งผู้กำกับ มีทั้งตากล้องมีทั้งโอ้อีกหลายต่อหลายอย่างที่กว่าจะเห็นชื่อเขาก็นู่นน่ะ end credit นะอยู่เบื้องหลัง แต่ว่าไอ้สิ่งที่ออกมาสนุกจังเนี่ยก็คือนะตัวละครที่เขามาแสดงโลดเล่นอยู่ตรงนี้แม้กระทั่งคนเขียนบทเนี่ยมีความสำคัญ นะทุกอย่างเนี่ยสำคัญมากมี แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องรวมกัน นะก็ทำภาพยนตร์ออกมาสักหนึ่งเรื่อง ให้คนเกิดความสุขีเวลาชื่นชมซะแล้วโอ้ อิ่มเอมเปรมปรีเรื่องนี้ทำไมช่างสนุกจัง นะอย่างนี้เป็นต้น นะในทางพระศาสนาเราก็เหมือนกัน นะมีทั้งฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญ มีทั้งในส่วนของความเป็นสะพานบุญ นะแล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนที่ค้ำจุนไว้ นั้นทุกอย่างอย่างที่บอกนะการจะชนะความลุ่มหลงที่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจ มันต้องตัดในเรื่องของฝั่งหนึ่งฝั่งใด แต่มันยอมรับในความเป็นไปว่าโอ้ทั้งสองอย่างนี้มันต้องทำนะนั้นทั้งสองอย่างต้องทำให้ชัดเจน วันนี้จะเป็นแก่นที่นำมาฝากญาติโยมเพราะว่าบางคนก็นึกในสุดโต่งไปว่าอย่างที่บอกนะถ้าไม่มีชื่อฉันแล้วก็ ไม่ต้องทำกันหรอกถ้าคนไม่รู้ไม่เห็นฉันก็ไม่อยากจะสนไม่อยากจะใส่ใจไม่อยากสนใจด้วยซ้ำเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีชื่อติดซะแล้วฉันจะไม่ใยดีอีกฝั่งหนึ่งก็ฉันไม่ยอมทำอะไรสักทีเพราะว่าฉันรอเวลาเลยหมดกันเลย ทั้งสองส่วนสุดโต่งไปก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย นั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กัน ทั้งสองส่วน การที่เราจะทำคุณงามความดีนั้นมันก็มีทั้งต่อหน้า ลับหลังนะแล้วก็ทั้งในส่วนที่ต้องทำแล้วก็ในส่วนที่ต้องสนับสนุนให้ทำนะก็ต้องมีอย่างนี้ ดังนั้นคนที่ปฏิบัติจะรู้ชัด นะในเรื่องของนะความ เป็นวิถีนะว่าชีวิตของเรานี้มันต้องอยู่กับโลกใบนี้ทั้งสองแบบควบคู่กัน ดังนั้นคำว่าอยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควรเนี่ย คำว่าทางควรมันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าสิ่งใดที่ควรทำก่อนเราก็ทำซะก่อนในสิ่งใดที่ควรที่จะให้คนอื่นเขาได้ทำก่อนเราก็ควรที่จะให้คนอื่นเขาทำก่อนได้หรือสิ่งใดที่เราควรจะสนับสนุนเราก็สนับสนุนไป นะดังนั้นสิ่งใดที่เป็นโอกาสนะของใครเราก็ดูแววให้ ไม่ใช่ไปขวางทาง ไปขัดขวางเขาซะหมดเลยอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่เสียหายไป นะกลายเป็นความลุ่มหลงมัวเมา จะเห็นใครได้ดิบได้ดีได้เด่นได้ดังเราก็ต้องโมทนาไว้ หรือเห็นใครที่เขาขาดตกบกพร่องสิ่งใดเราก็สนับสนุนให้เขาจะได้ยืนได้เต็มที่ คนเราคุณโยมถ้ามันมีแรงทุนมีแรงสนับสนุนซะแล้วเนี่ยกำลังมันมากมี คนบางคนบางท่านเป็นเศรษฐีเขาให้ทุนวิจัยกันมากมีเพราะว่ามันจะได้มีนวัตกรรมเกิดขึ้นมา ของบางอย่างที่เรามาใช้กันทุกวันนี้เนี่ยมันมาจากการที่เขามีทุนวิจัยกันมาตั้งแต่ในครั้งนั้น จึงสามารถ ก่อเกิดในการพัฒนา สมดังที่เขาตั้งเจตนาไว้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาโฆษณาว่าเรานี่แหมมีผู้ที่เป็นผู้ที่คอยสนับสนุนให้มีหน้ามีตามีชื่อเสียงเกรียงไกลเขาก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำเพื่อประโยชน์อันยาวไกลก็ให้เครดิตของผู้ที่เขาคิด เราเนี่ยให้แค่ทุนเท่านั้น คนที่เขาคิดเขาก็ได้ผลงานไปก็โมทนา นี่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอธิบายให้ฟัง ฉะนั้นคนสร้างวัดสร้างวาเนี่ยบางทีเขาก็โมทนากันให้ ขอให้อยู่รักษาวัดวารามให้ปฏิบัติชอบปฏิบัติดีไว้เท่านี้เขาก็อุ่นใจ นี่เขาก็อยู่เบื้องหลัง ส่วนบางท่านเองก็มาประพฤติปฏิบัตินะให้มันคุ้มค่ากับวัดที่เขาเสียสตังค์ อย่างนี้ก็ได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังควบคู่กันไป นะก็หวังว่าญาติโยมคงจะพอเข้าใจในเรื่องของเนื้อหาสาระ ในค่ำคืนนี้เพราะว่าเป็นการบรรยายพิเศษนะก็ทำหน้าที่ตามโอกาสที่มีไว้ นะเพราะหนึ่งวันนั้นภารกิจมากเราก็พยายามจัดสรรเวลานะส่วนหนึ่งก็พักผ่อนนะให้เกิดความแข็งแรง นะยืดอายุไขต่อไปนะส่วนหนึ่งก็ต้องเอามาใช้ทำประโยชน์ไว้ นะแต่ผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมันก็เสียท่าคนเดียว ก็เสียดายนะเสียดายโอกาสของลมหายใจที่เราได้มี ฉันขึ้นชื่อว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนี่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะให้ถึงพร้อมไว้ อย่างนี้เราก็ถือว่ามีคุณค่า ชีวิตหนึ่งนะเราเวลาที่จะลับลาเนี่ยมันก็แป๊บเดียวคุณโยม เรื่องเกิดมาเนี่ยมันยาวไกลแต่เรื่องตายไปเนี่ยมันแป๊บเดียว นะแค่ไม่หายใจอึดใจหนึ่งยาวๆหน่อยหนึ่งก็ไปแล้ว ก็แค่นั้นดังนั้นชีวิตของเราที่ใช้ในแต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้องรู้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมไว้ สิ่งที่ควรสิ่งที่ละสิ่งที่เว้นก็ต้อง รู้จักนะอะไรควรทำอะไรควรละควรเว้นก็ต้องทำไป แต่ทุกอย่างมันเป็นการที่เราเข้าใจเมื่อเข้าใจซะแล้วเราเอาไปทำประโยชน์ได้เนี่ย มันจะเห็นผลที่ชัดเจน วันนี้ก็ฝากไว้ว่าปิดทองหลังพระหน้าพระ ชนะซึ่งความลุ่มหลง ผู้เพียรปฏิบัติรู้ชัดปลดปลง อยู่อย่างมั่นคงมุ่งตรงทางควรวันนี้ก็ขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณ ช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนานมาช่วยนำพาวัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำวิกฤตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเทินอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโรธรรมวัชันติอายุวโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร